ชีวิตอยากจะพัฒนามันก็ต้องคบหาคนที่ยิ่งกว่าตนหมายความว่าคนที่เขามีคุณธรรมสูงกว่า เมื่อเราอยู่กับผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่าเราก็จะได้รู้จักสังเกต การดำรงชีวิตการปฏิบัติวิถีชีวิตของเขาเพื่อให้ซึมเข้ามาในจิตใจของเราแล้วเราจะได้ประพฤติปฏิบัติตามเพื่อส่งเสริมคุณธรรมในตัวของเราให้ดียิ่งขึ้น สมควรเป็นอย่างยิ่งที่เราควรจะต้องเห็นความสำคัญตรงนี้ ตอนเด็กๆก็ต้องเรียนหนังสือก็ต้องฟังครูเพื่อเสริมความรู้ในสิ่งที่ขาดในพื้นฐานที่ยังไม่มี เติบโตมาก็เช่นเดียวกัน องค์ความรู้ใดๆที่ยังขาดก็ต้องเข้าหาผู้รู้ที่มีความรู้ยิ่งกว่าตนเราก็จะได้พัฒนาตนให้สูงยิ่งขึ้นไป หากชีวิตมันปล่อยไหลราบเรียบจนไม่ได้เข้าไปใกล้ผู้ที่รู้ชีวิตก็อาจจะห่างหายแล้วก็พลาดโอกาสในเวลาที่มันกำลังจะผ่านไป เป็นผู้ที่ขวนขวายกระตือรือร้น หากเอื่อยเฉยไม่กระตือรือร้นไหวพริบไม่วิ่งไปแล้วแล้วก็ ชีวิตมันก็เหนื่อยล้าแล้วมันก็หมดเวลาลงไปในที่สุด การฝึกใจจากการทำสมาธิทำให้เรานั้นมีตัวเอะใจว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไร เราควรจะต้องเข้าหาผู้รู้ควรจะต้องเข้าหาครูควรจะต้องเข้าหาครูบาอาจารย์เพื่อที่จะได้ดึงตนให้มันพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นต่อไปสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร